เย
เย้
้
วันนี้นะคะเราจะมาดู trailer Lucky My Love รักนี้มากับดวง
รักนี้มากับดว ง
<laughs> ก็คือว่าหนูเนี่ยไม่รู้อะไรเลย
อืม
รู้แค่มีคนส่งมาว่าเอออยากให้ดูมินิซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เห็นแล้วแหละ และตอนแรกกะจะไม่ react ด้วย
อืม
อ๋อแต่ว่าพอแบบว่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ มีคนแบบตอนแรกมาเป็น trailer ก่อนนะ ที่อยากให้ react สักพักเริ่มมีคนมาขออยากให้ดู
อ่าอ่าอ่า
อี พี หนึ่ง สอง สามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะทุกคนเรามาลองดูกันก่อนดีกว่า
เออเออ ใช
อืม่เรามาลองดู trailer กันสักหน่อยว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็พี่แก้มคะก่อนจะไปดูค่ะ
โอเค ก่อนไปฝากทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยค่ะ
พูดคุยคอมเมนต์ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะ
ใช
เราจะได้เช็คด้วยว่ามีคนรอดูเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
่ ถูกต้อง
ถ้าเกิดมีคนรอดูเยอะ เราจะได้ react อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ไปเรื่อยๆ
ใช่ซึ่งมันมีผลไง
เออ
การคอมเมนต์กันแบบว่ามาพูดคุยกันนะคะ
ซึ่งไม่รู้นะว่ามีกี่ อี พี
เออ ยังไม่รู้เลย
เพราะว่าเป็นมินิซีรีส์ โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ พี่แก้มค่อยมาคุยเพราะว่าแค่
ใช่ค่ะ
trailer ก็ล่อไปแปดนาทีแล้วจุกๆเนาะ
โอ้ จุกๆเลย
ไปไปดูกันจ้า
มีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ อิ่มแล้วเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมกินต่อแล้วกัน
ตั้งใจแน่เลยอ่ะ
อืม
นะครับ
ฉันเคยสงสัยว่า โลกนี้มันมีความยุติธรรมกันบ้างหรือเปล่า ทำไมฉันถึงไม่เจอความรักดีๆบ้างเลยล่ะ เฮ้อ สายมูอย่างฉัน
สายมู
ยังไงปีนี้ฉันก็จะต้องมีแฟนให้ได้
อืม
ขอให้การทำนายครั้งนี้นำพาฉันไปเจอคนที่ดี คนที่เข้ากันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ก็ขอให้เราได้พบกัน
เดี๋ยวเธอก็ได้เจอ เป็นคนที่เธอคิดไม่ถึง
ว้าว
หอรักนี้
นี่ถ้าแม่นนี่หนูหาแล้วนะ
รักนี้มากับดวงไงเอ๋
อ
อ
อ
โห เทพบุตรวะเจ้ ใช่เลย นี่แหละ เนื้อคู่ที่ฉันตามหา
เอา
<laughs>
เอา
โอ้ย เก้าโมงเก้าเท้าซ้ายเก้าโมง
คนนี้เหรอ
กับคนที่ใช่ ใช่แล้ว
อ่า
อุ้ย
สวย
ขอโทษค่ะ
น่ารักอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย
โอ้ หน้าใครทับทิมอะทับทิมอะ
เออเออ
ถ้ามากันครบแล้วงั้น
เฮ้ยเขา สวยหลายมุมเลยนะ
ใช
ผมขอแนะนำให้รู้จักกับหัวหน้าทีมการตลาดคนใหม่กันเลยนะครับ
่ คนนี้สินะ
ใช่หน้าคล้ายทับทิม
ใช่ไหม
แต่ว่ามาแบบ ดู
นี่คุณเวลา
น่ารักเนาะ
หัวหน้าทีมการตลาดคนใหม่ของเราครับ
เวลา
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ แล้วก็
เอา
เอา
คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ อ่าคิดแล้วหนึ่ง
เฮ้ยคนนี้เขายิ้มน่ารัก
น่ารักจริง
เหมาะแหละ
เหมาะสม
บทเออบทได้เลย
เห็นความแตกต่างเลยนะเออ
character คือแบบใช่ใช่ใช่
ได้โอวัลตินร้อนๆสักแก้วก็คงจะดีนะ
character เนี่ยเห็นไหม
คุณนับดาว
นับดาวใช่
กาแฟครับ
นับดาว
ไหม นับดาวกับเวลาใช่ไหม
ขอบคุณค่ะบอส
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บอส
บอสคิดอะไรปะเนี่ย
แน่แน่
อืม พักสักแป๊บก่อนดีไหม
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย คุณเวย์รู้ได้ไงคะว่านับดาวชอบกินโอวัลตินอะ
ก็ เราเห็นนับดาวไม่ยอมกินกาแฟเลยอะ แล้ว ไหนงานเป็นไงบ้าง ขอดูหน่อยสิ
เนี่ยมันติดอยู่
โอ้ my
อ๋อ
จุดเดียวเลยค่ะคุณเวย์
god โอ้ my god
ไม่ได้สักทีอะ
อะไรวะเนี่ย
แต่เวว่าได้แล้วนะ
คุณเวรานี่ชัดเจนนะคะ
โอเคเลย
เพราะเธอคือของขวัญ
อ้าว
พิเศ
Oh my god Oh my god
ษ ที่ไม่เหมือนใครคนไหน
เอ
จะต้องทำยังไงให้เธอรู้ใจ
อขยับเข้าไปอีก
ทำได้แค่วอนขอ
วิแต่คุณเวลานี่ดูแบบ take care มากเลยอะ
เฮ้ยคุณเวย์ อะไรกันคะเนี่ย
หัวใจจ้ะ
ความลับมั้งคะ
เอาความรัก กูก็ชัดเจน
น่ารักจังเลยค่ะ
ก็รักไหมล่ะ
เวหรือโกโก้ค่ะ
โกโก้สิคะ <laughs> หยอกเล่นค่ะ
อะอยากอยากอยาก
อร่อยจังเลยค่ะ
นี่ไงมาแล้วบทที่ต้องการ
จะพยายามไม่แค่ไม่มองสักแค่ไหนยังไงก็ยังเห็นแต่หน้าเธอ 'Cause you're
สวยเหมือนเดิมละ
คุณเวย์ใส่ใจแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่านะคะ เวใส่ใจเฉพาะคนที่
สำคัญ
เวสนใจค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ถ้าไม่มีคุณเวย์ช่วยนะนับดาวไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย
ผ่านอยู่แล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
Oh my god Oh my god
ดีว่ะ คุณเวลานี่น่ารักจังเลยอ่ะ
บทเขาทำเราเขินอยู่นะ
อืม
บทเอาเรื่องอยู่
ผมชอบคุณนับดาวครับ
บอส
เอานี่บอสเหรอ
นับดาวก็ชอบบอสพีมนะคะ
เขาพูดบอสไหมเมื่อกี้
ใช่เหมือนจะใช่
อันนี้ฝัน
อุ้ย
เอา
Oh my god
อะไรวะเนี่ย
โอ้
เออ วิเคมีดีมากเลยอะนะ
จริง
คุณเวลานี่ ฉันเริ่มปักเมน ฝัน
ฝันเหรอ แบบสับสนกับสองคนนี้เหรอ
อืม เพราะเขาดูสับสนตั้งแต่ต้นแล้วนะ
ทำไมฝันอะไรแบบนี้เนี่ยคือหนูไม่รู้ว่าจะเลือกใครอะ หาหัวใจตัวเองไม่เจอสักที
ความรักเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูก
ค่ะ
อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากเลย
นี่สายไหม
คนนี้สวย
ถ้ามีคนบอกว่า ให้หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส แกจะทำไงวะ
อืม สายไหมว่าก็น่าจะเป็นการกอดนะคะ ก็เวลาที่เรากอดใคร มันจะเป็นเวลาที่เราได้ยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายค่ะ การกอดเนี่ยช่วยให้เรารับรู้ถึงความรู้สึกของเขาและเรา
เดี๋ยวนับดาวก็ไปกอดทั้งคู่
ที่มันดู
ได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะคะ
ยิ่งบอก
แล้วจะหามาถ้ากอดบอลแล้วคุณเวลามาเห็น
ผมชอบคุณนับดาวนะครับ
นี่ไง
จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะลอง
บอสคะ นับดาวขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
แล้วคุณเวมาเห็น
อ่า
โอ้ my god
ฟังนับดาวก่อนสิคะ
ปล่อย
คุณเวย์ฟังก่อนสิคะ นับดาวไม่ได้ชอบบอสพิมพ์จริงๆนะ
ฉันบอกให้ปล่อยไง คุณนับดาวคะกรุณาอย่าเข้ามาใกล้มากกว่านี้เลยค่ะ
อุ๊ยผลักด้วย
เอา ล้อเล่น
ฉันไม่ได้ชอบคุณนับดาว
ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะคะ ที่จะมีประสบการณ์ความรักที่ดีอะ ยากนิดนึงนะคะ แต่เลเชื่อนะ ว่านาฬิกาเรือนนี้ จะกลับมาเดินได้ ด้วยดาวดวงนี้
เพราะเธอคือของขวัญ พิเศ
เห็นเลย
ษ ที่ไม่เหมือนใคร
บีมาย
คนไหน จะต้องทำยังไงให้เธอรู้ใจ ทำได้แค่วอนขอดวงดาวเทพเทวา
วาวาแล้วบทวาวา
นำพาโชคชะตาให้เรา
โบนัสเหรอ
ได้รักกัน
ยิ่งพยายามหนีดาวดวงนี้เท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งถูกแรงดึงดูดให้เข้ามาใกล้มากขึ้น เวลาอย่างฉัน คงหนีดาวดวงนี้ไม่พ้นจริงๆสินะ
ต้องขอบคุณพรของดวงดาวเทพเทวานำพาโชคชะตาให้เรา
ว้าว
ได้รักกัน
เดี๋ยวหนูไปหาหมอดูก่อน
เออ
ใช้ได้อยู่นะ
อืมก็เคมีอ่ะน่ารักแป๊บนึงหายใจแป๊บนึง อาจจะแบบว่า
<laughs> ทำไม
จะพูดยังไงดีอ่ะ
เอาเอาพูดตรงๆ
ก็คือชอบชอบน้องอันนี้คือชอบน้องนะ
เออ เออ อืม
เออชอบชอบน้องเวลาใช่
เวลา บีมาย
อ่าชอบบีมาย
เออเออ
ส่วนอีกคนนึงชื่ออะไรวะ
อืม
นับดาวนับดาวแต่จำชื่อจำชื่อน้องไม่ได้
<laughs> น้ำดาว เออ
น้องก็เหมาะกับบทของตัวเองนะมีความแบบนะ
เออ ใช่
บอบ้าน่ารัก
ตอนตอนแรกเลยนะที่หนูดูอ่ะหนูก็เหมือนพี่แก้มเลยหนูรู้สึกว่าเวลา ตก ตกเราได้มากกว่าใช่ไหมแต่พอตอนแรกดูแล้วเฉยๆแล้วพอเวลาออกมารู้สึกว่าเออน่าดูน่าดึงดูดขึ้นแต่ว่ากลับกันพอสวิตช์กลับไปที่ตัวนับดาวอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ อืม
มันกลายเป็นว่าพอเวลาออกมาแล้วเราเห็นความแบบ อะไรบางอย่างที่น่ารักขึ้น
ใช่ค่ะ
เออเป็นมันมันก็เลยทำให้แบบว่าโอเคเคมีได้แหละ
ถูกต้อง ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออมันเป็น feel ประมาณนั้นอะ
ใช่
เออก็โอเคนะเคมีก็ได้อยู่
ใช่ถ้าเรื่องนักแสดงอ่ะพี่ไอ้นี่พี่พูดในมุมนักแสดงพี่ว่าโอเค
อืมอืมแล้วเนื้อเรื่องล่ะ
โอเคเลย ส่วนเนื้อเรื่องอ่ะในในมุมมองพี่อ่ะก็คือมันมันเป็นเรื่องของอะไรนะรักนี้มากับดวง
ใช่ดวงอืม
เออมากับดวงใช่ไหมก็ยังในมุมพี่ยังมองเนื้อเรื่องไม่ออกว่ามันจะเป็นประมาณไหนมองออกแค่ว่ามีหมอดูที่จะมาดูดวงให้เรื่องของความรัก
เออ น่า หนูเดานะน่าจะเป็น feel แบบว่าก็คือเหมือนกับพอหมอดูบอกใช่ไหมว่าจะเจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยก็เลยสับสนระหว่างสองคนอะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่าคือใจอ่ะก็คือชอบเวลาแหละแต่คือแบบว่าอาจจะแบบคือคนนั้น
อืม อืม อ่ะฮะ
perfect ไงบอสใช่ปะก็ต้องมีความแบบสับสนบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นในจุดที่เออไม่รู้ว่าใครรู้สึกกับเราอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้มั่ว
เออ เออ ใช่ใช่ อืมอืมก็เลยต้องไปขอบอสกอดน่ะ คือฟังคำแนะนำอีกอ่ะ
<laughs> อืม
ฟังคำแนะนำจากเพื่อนอีกว่าต้องไปกอดไปกอดถึงจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออ เออ เออ
แต่สุดท้ายเขาก็น่าจะรู้ใจตัวเองนะว่า
หนูว่าน่าจะแบบว่าถ้าดราม่าก็แค่นิดหน่อย
นิดหน่อย
ที่เหลือน่าจะ feel good แหละ
เนาะ
เนาะคือดราม่านิดหน่อยแค่นั้นเองดูทรงแล้วด้วยความที่มันเป็นมินิซีรีส์ด้วยแหละน่าจะดำเนินเรื่องเร็ว
อืม ใช่ เร็วเออเออใช่อันนี้จริงจริง
อืม เนาะ อืม
น่าจะเป็นการเสพ moment ซะเยอะ
อืมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดอยาก่ให้ทำนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้
ใช ใช่ค่ะ
เนาะถ้าเกิดมีคนอยากเออให้ทำมีคนรอติดตามเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะได้ทำนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าห้ามลืมอะไรคะพี่แก้ม
ห้ามลืมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยนะคะ
ใช่จ้ะพูดคุยกันนะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย